โอเคครับท่านผู้ชมเราตอนนี้เราจะไป ร้านของคุณชายนะครับไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนให้เห็นสภาพของ ตลาด สี่มุมเมืองนะครับนี่คือสภาพ
ใครคะ
ของคุณชาย
คุณชายร้านนี้นะคะ
ครับ นี่
โอเค
นี่ครับร้านคุณชาย
อ่า อ่าใช่ไหมเซ็นเซ็นรับนะ <laughs> โอ้ยไม่เคยเห็นร้านอ่ะ ใช่ไหมถูกเนาะ ยอดผักถูกไหม
ใช่เลยค่ะนี่แหละค่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเค
สองหกแปดมงคลหนึ่งหกแปด
ฮะ
มงคลหนึ่งหกแปด
อ่าเซ็นยังเซ็นรับให้หน่อย
อ่ะ มาสิเส้นไหน
อืม
หาเส้นตรงไหนเนี่ย
มาดีไปเขียนลายเซ็นนะคะเอามาสิเขียนหน่อยไหม
ลายเส้นมันยาว
อันนี้คือตรงร้านคุณชายนะครับเราก็ไม่รู้นะ มาครั้งแรก
อ่าที่ว่าเขียนผู้รับเงินนี่ใช่ไหมคะ
ผู้รับของเนี่ย ผู้รับของตรงไหนตรงนี้แหละ
นี่แหละผู้รับเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยววางให้มันเออเอา ไม่ใช่ตรงนี้
ตรงนี้เนาะ
เอาเกียร์ถามหา
แล้วก็ฉีกกระใบบน
ฉีกเอาไปบนด้วยกัน
อืม โอเค ขอปากกาคืน ใช่ไหมยอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อเช้านี้ก็คนนี้ใช่ไหมที่มาลง
ใช่ค่ะคนนี้แหละ
อ่าโอเคโอเค
อ่ะลูกๆเอาอันนี้เข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวอ่ะ
อันนี้คือสภาพนะครับของคุณชายนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยอันนี้ออกไป อันนี้ออกไป
รถก็จะประมาณนี้นะครับ รถที่ส่ง โอเคเรารู้แล้วว่าร้านเขาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสภาพซอยสามนี่ซอยสาม
นับในเริ่มมีจะถุงวะ
โอเคครับต่อไฟแล้วแล้วยังจับท่าขวางอย่างเดียว
ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อันนี้ถ่ายวิดีโอเลย
เออถ่ายแล้ว เหรอยังไม่ได้ปล่อยไฟยังไม่ได้เชื่อมซ้ำติด เหรอ เออเดี๋ยวค่อยนั่นไม่ก็ได้หรอกเดี๋ยวเบิ่งไปก่อนดูความ เออหัวมันต่อไฟไปแล้วแค่นั้นแหละที่ถามนะ เออ มันยังใช้ไดสิใช้ไดหรือ โอ้ ร้อยร้อยสาย อืมอืม เออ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 โอเคหัวต่อเชื่อมไฟมาแล้วก็ใช้ได้ละ อ่าอ่า เออเอออ่าอ่า เอออ่าโอเคโอเค เอ๊ะเดี๋ยวเขาจัดการเองเนาะบ่ต้องตัวนั้นเขาดอกเดี๋ยวเขาจัดการเขาเอง เออ เออเออเดี๋ยวเขาจัดการเขาเอง เออ เออเอออ่าอ่าโอเค
ตามมาสายโทรตามมา ยัง
นี่คือบรรยากาศของการลงผักนะครับ ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับวันนี้ประเดิม ประเดิม เจ้าแรก บรรยากาศของการลงผักนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็น ปกติเราจะมาถึงนี่สองทุ่มวันนี้มาก่อนนะครับก็เลยถือว่ารวดเร็ว เหลืออีกสี่ถุง ห้าถุง โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ถ้ามาสี่โมงเย็นเดี๋ยวจะโทรเรียกนะ ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาส่งผักนะครับ ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ เมื่อวานกับวันนี้นะครับ เดี๋ยวรวมคลิปให้ท่านชม ที่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนลนะครับ ได้ชมกันนะครับ ว่าบรรยากาศการลงผักนะครับ นะครับโต โตมาอยู่ขั้นไหนล่ะ อ๋อ แล้วแล้วว่าเถอะ
โอ้นี่ไลฟ์สด เอาเลยครับผมกลับก่อนเด้อ
<laughs> ไอ้กลับเลยแล้ว อย่าหัว เออ
ไม่ได้ค่าจ้าง ค่าจ่ายเจ้าของแผง
บริษัท
บริษัท
ไม่ได้เท่าไหร่แล้วลงนี่ ผมได้ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเอง
เอเอที่ว่า
ลุงไปยอมโค้งเลยว่า
บริษัทจ่ายให้บริษัทที่แรงงานน่ะเหรอ
อ๋อ ตีตัวมาเพียงนั้น ห้าหกร้อยเอาสามสี่ร้อยเลย ไม่จ่ายให้กรรมกร
ค่าผ่านทางผ่านก็สี่ร้อยแล้ว
ห้าร้อยนะ ปกติห้าร้อย
ห้าสิบบาท
ทางผ่านเข้ามานะห้าร้อย
ห้าร้อยผมลงไปห้าสิบบาท
เออ
ดู
โอ้ก็ตัด
ทางแล้ว
เอาเชือกมัดไหมหรือเรียงลงมาล่างเลย ลงไปล่างเลย ใส่น้อยๆไปก็ได้ อย่างนี้ไหม
ตรงกับ
อืม
ก็สักใจน้อย
เอาเฟเลใส่บนไหมเฟเลอยู่แถวบน เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน
ไว้ไหน
ลงละ คือเลใส่บนไหม
ยังยังอันนี้ยังบ่หมดนะ
อืม
กิเลกิเลตั้งสามสิบนะ
เหรอ
อืม
พอละ เข้าไปด้วย อ่ะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดู แผงตลาดกันนะครับการลงผักลงอะไร จะได้เห็นภาพบรรยากาศนะครับ
คนลงมันมันมันหลายเท่าไหร่แล้วมันพักน้ำหนักเบา คิดไอ้น้ำหนัก
เบา
คิดปันน้ำหนัก
อ่า เดี๋ยวให้ดูสภาพข้างหลังนะครับนู่นรถจอดอยู่โน่น
ลงทองคันได้ห้าสิบบาท
อันนี้คือ
ไม่อยากจะเจอแต่ลุงทำยังไงเวลาเจอเนี่ย มันไม่ได้ตังค์อยู่แล้ว
ภาพบรรยากาศของดูผักนะครับ
ทุกวันเลย มันชนมากเลยครับ
นี่ของบ้านสวนนี่ของ ของแม่ปาง อันนี้ที่เราจะไปส่งนะครับวันนี้ อืม อืม อืม
หากินอะไรบ้างครับ
อืม ขอถ่ายหน่อยนะ อ่าอันนี้คือภาพบรรยากาศของร้าน สองสลัดสองพี่น้องนะครับอันนี้คนรับผัก เป็นรับตรงนี้ ให้ท่านผู้ชมชม แม่ค้าสวยๆ โอเค โอเค โอ้ยโอ้ยโทษโทษ โอเคขอบคุณครับโอ้ย
เป็นไรค่ะ
จ้าจ้า ไม่ใช่อันนี้ของของที่ร้าน อ่าโอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวไปออกรอที่รถ อืมเราดูสภาพบรรยากาศนะครับมันนี่คือลักษณะของการลง แล้วเขาก็จะห้อยขายแบบนี้ห้อยขายแบบ อ่า อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปที่รถกันนะครับ เดินไปที่รถนะครับมาเห็นว่าตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับมาดู ลักษณะของตลาดการขายก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ค้า <laughs>
แม่เอาหมูกี่ห่อดี
เออ
โอ้หมูต้มจ้ะกินไหมป้าป๋า
อ๋อยังฮะ นี่คือภาพบรรยากาศของผัก ตลาดสี่มุมเมือง แม่ค้าโลเท่าไหร่นะ โลเท่าไหร่ครับ
อันไหน
อันเนี้ย
โลสามห้าจ้า
สามห้าเนาะ มาจากไหนฮะเนี่ย
มาจากปากช่อง
ปากช่องโคราชเหรอ
ปากช่อง
อ๋อ อ๋อก็สวยนะถือว่าสวยนะครับ อ่าขอบคุณครับ อืมยอดข้าวโพดเจ็ดบาท เราจะเดินไปที่รถกัน หน่อไม้ฝรั่ง โลละยี่สิบ ดูภาพบรรยากาศของวันนี้นะครับ รถก็ทยอยมาส่งด้วย มีรถลาก โอเคครับ อ่าโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ นะครับก็คงพบกันแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ subscribe ให้กับทางช่องนะครับ ฝากช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล แล้วก็ช่องนายดีพรหมประศรีนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ